ตอนนี้นะคะ พิมพ์กำลังทดลองไลฟ์สดนะคะ ครั้งแรกนะคะ ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่ Current Point นะคะ วันนี้เป็นวันครั้งแรกที่พิมพ์ไลฟ์สดในช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้าน เกาะแทสเมเนียนะคะ พิมพ์ขอทดลองใช้นะคะว่าจะทำยังไง เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้า พิมพ์จะมีการ ไป ทำบุญนะคะ ก็เลยขอลองไลฟ์สดดูนะคะว่า พิมพ์จะไลฟ์ได้หรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้บรรยากาศที่ Current Point นะคะ เวลา สิบโมงสิบห้านาทีนะคะ พิมพ์พามาชมบรรยากาศที่อ่าอ่า Current Point ที่อ่าที่พิมพ์มาตกปลาวันอาทิตย์วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ แต่ว่าพิมพ์ เป็นวันหยุดของ Long Weekend นะคะ ที่เกาะแทสเมเนียนะคะ หรือว่าทั่วทั้งประเทศไม่แน่ใจนะคะ จะเป็นวัน แรงงานนะคะ หรือว่า แปด ชั่วโมงนะคะ ขอบคุณนะคะน้องน้องแม่หมูนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวพิมพ์แวะเข้าไปหานะคะ เพราะพิมพ์ครั้งแรกนะคะ ที่พิมพ์ทำไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวพิมพ์ตามไปกลับไปให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันค่ะ นะคะ ตอนนี้เช้า สิบโมงของเกาะแทสเมเนียนะคะ อากาศก็จะ อ่า อ่าเย็นสบายนะคะ เพราะเมื่อคืนร้อนมากฝนตกนะคะ เมื่อวานเพิ่งพิมพ์เพิ่งไปงาน สงกรานต์มานะคะ ของเกาะแทสเมเนียนะคะ ที่อ่าเราจะต้องเริ่มก่อนเพราะว่า ช่วงนี้เป็นฤดูอ่าใบไม้เริ่มร่วงแล้วนะคะ เริ่มเริ่มร่วงก็เลย ก็ด้านหลังพิมพ์ก็ได้เสียงนกเสียง กาเล็กน้อยนะคะ <laughs> นะคะ ธรรมชาตินะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ นะคะ เดี๋ยวก็จะให้ชมบรรยากาศ เพราะว่าตอนนี้ก็บอกตรงๆเป็นครั้งแรกที่พิมพ์ กดไลค์อ่าที่พิมพ์ทำการถ่ายทอดสดนะคะ เพราะว่าไม่เคยค่ะ เดี๋ยวไงก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ คุณสามีก็ ตกปลาค่ะวันนี้นะคะ พิมพ์ก็เลยมาตกปลา ตกปลาไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ ที่พิมพ์ Current Point นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งไม่แน่ใจว่า จะเป็นฝั่ง Beauty Point นะคะ ด้านหน้านี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น คือแม่น้ำทามาริเวอร์นะคะ ตรงนี้ช่วงเช้านี้ค่ะ สิบโมงค่ะ วันนี้ไม่มี เมฆนะ มีเมฆนะคะ ไม่มีแดดนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมกันนะคะ ตอนนี้ พิมพ์ก็เลย นะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า Beauty Point นะคะ แล้วก็จะมีเรือมีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าหมู่บ้านคนที่ Current Point นะคะ
Hi, Tim.
ว่า ว่าเป็นแบบไหนนะคะอ่ะฮะนะคะ แล้วตอน นี้
Not home, no.
ก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยว่ามา มาชมมาแชร์กันนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นครั้งแรกค่ะ ของพิมพ์แล้วตอนนี้ใบไม้ร่วงนะคะ เนี่ยค่ะอ่าฮะ แล้วก็
At the moment, we're not. We're, yeah, we're not home at the moment, no.
ด้าน ด้านด้านหน้านี้ก็จะเป็นบนฝั่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นท่าลงเรือนะคะ ที่จะไปตกปลา
Why? What's that, mate?
นะคะอ่าฮะแล้วก็จะตรงนี้จะมีเอาลงเรือเข้าไป แล้วก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาตกปลาได้ อะไรได้นะคะอือ
Should be home by about,
ฮึ
come round about three o'clock. We should be there by then.
เนี่ย เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้พิมพ์เคย
We're just down.
เห็นนกเพนกวินอยู่ตรงนี้นะคะ
We're just down
เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะมีนกเพนกวิน แต่ว่าวันนี้ ถ้าเกิดโชคดีก็จะได้เห็น บางครั้งก็จะเห็นแมวน้ำนะคะ ถ้าเกิดเห็นแมวน้ำก็คือ ไปหมดค่ะปลานะคะ มาแย่ง เราก็เลยพิมพ์ก็เลยว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้จะโชคดีหรืออะไรไงนะคะ ก็มา ตกปลา ตอนนี้แพนี้นะคะ เป็นของเราค่ะสองคน นะคะ คุณสามีกับพิมพ์ก็มา ตกปลากันนะคะ ก็เนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะอือฮึ ก็เลยให้มาชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา ให้กำลังใจกันค่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวพิมพ์จะลองไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะว่าเป็นแบบไหนเพราะว่าเป็นครั้งแรก นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปต่อๆไปนะคะ อืม